แน่นอน ด้านล่างคือบทความความยาวประมาณ 800 คำในภาษาไทยอธิบายเกี่ยวกับ 2025 Ford Model A ในกรณีที่เป็นรถยนต์ต้นแบบหรือรุ่นใหม่ที่ Ford อาจรื้อฟื้นชื่อ Model A ขึ้นมาใหม่ในปี 2025 โดยอิงจากแนวโน้มเทคโนโลยีรถยนต์ในยุคปัจจุบัน Ford Model A ปี 2025 การกลับมาของตำนานในรูปแบบที่ทันสมัย ในประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมยานยนต์ ชื่อของ Ford Model A ถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง Ford Model A รุ่นแรกเปิดตัวในปีค.ศ. ศาลา 1927 โดยเป็นรุ่นที่สืบทอดจากโมเดล T ซึ่งเป็นรถที่เปลี่ยนโลกด้วยการทำให้รถยนต์เข้าถึงผู้คนทั่วไปได้ง่ายขึ้น และในปี 2025 Ford ได้นำชื่อ โมเดล A กลับมาใช้อีกครั้งแต่ครั้งนี้มาในรูปลักษณ์ใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แนวคิดที่ยั่งยืนและดีไซน์ที่ตอบโจทย์อนาคตการออกแบบที่ทันสมัยและโดดเด่น 2025 Ford Model A มีดีไซน์ที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความทันสมัยอย่างลงตัว ด้านหน้าของรถยังคงรักษาเอกลักษณ์บางอย่างจากรุ่นดั้งเดิม เช่นเส้นสายที่คมชัดและกระจังหน้าที่ให้ความรู้สึกย้อนยุค แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกพัฒนาให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบและดีไซน์ไฟท้ายที่เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวทั่วทั้งด้านหลังของตัวรถ ให้ความรู้สึกล้ำยุคและแสดงให้เห็นว่าโมเดล A เวอร์ชันใหม่นี้เป็นรถยนต์ที่เกิดมาเพื่ออาณาคมพลังไฟฟ้าเต็มรูปแบบ หนึ่งในจุดเด่นของ Ford Model A ปี 2025 คือการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์สันดาปภายในสู่พลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ รถรุ่นนี้มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังมากกว่า 300 แรงม้า และสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 5 วินาที แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ ขนาดความจุสูงกว่า 80 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้สามารถวิ่งได้ระยะทางกว่า 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง อีกทั้งยังรองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 25 นาทีภายในห้องโดยสาร เทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อการใช้ชีวิตที่เชื่อมต่อ ภายในห้องโดยสารของ 2025 โมเดล A ได้รับการออกแบบให้เรียบหรูและล้ำสมัย เบาะหนังสังเคราะห์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คอนโซลกลางแบบลอยตัวและหน้าจอแสดงผลขนาด 15 นิ้วที่ควบคุมทุกฟังก์ชันของรถผ่านระบบ Ford Sync 5.0 ซึ่งรองรับการสั่งงานด้วยเสียง การเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA Over the Air ภายในยังมีเทคโนโลยี AI ช่วยจดจำพฤติกรรมของผู้ขับขี่เช่นการปรับเบาะอัตโนมัติอุณหภูมิและแสงไฟภายในห้องโดยสารตามความชอบส่วนบุคคล ระบบความปลอดภัยล้ำยุค Ford Model A ปี 2025 มาพร้อมชุดระบบช่วยขับขี่ Ford Company Pilot 360 บวกที่พัฒนาแล้วเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ABS ช่วยจอดอัตโนมัติ Active Park Assist ABS เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking ล้อม 360 องศา และเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานออกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่กึ่งอัตโนมัติ Level 2 Autonomy ที่สามารถช่วยควบคุมพวงมาลัยในบางสถานการณ์ เช่นการขับทางไกลบนทางด่วนความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมด้วยการออกแบบภายใต้แนวคิด carbon neutral และ Zero Emission Ford แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รถยนต์รุ่นนี้ใช้วัสดุรีไซเคิลมากถึง 40%ทั้งในส่วนของโครงสร้างภายในและภายนอก เช่นพลาสติกชีวภาพและวัสดุจากเส้นใยทำชาตอนนอกจากนี้ โรงงานผลิตที่ประกอบโมเดล A ปี 2025 ยังใช้พลังงานหมุนเวียนจากแหล่งพลังงานแสงอาทิตย์แอร์และลมอีกด้วยราคาจำหน่ายและกลุ่มเป้าหมาย Ford Model A ปี 2025 มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 1.4 ล้านบาทในประเทศไทย ราคาประเมินเบื้องต้นอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามภาษีและโปรโมชั่น โดยตั้งเป้ากลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่มีดีไซน์โดดเด่น เทคโนโลยีครบครันและขับสนุกในราคาที่คุ้มค่ากลับมาของ Ford Model A ในปี 2025 ถือเป็นการฟื้นตำนานด้วยแนวคิดใหม่ที่เน้นทั้งความล้ำสมัย ความปลอดภัยและความยั่งยืนการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตทำให้โมเดล A รุ่นใหม่นี้เป็นทางเลือกที่น่าจับตามองสำหรับผู้บริโภคยุคใหม่ในประเทศไทย โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการขับรถที่ทั้งดูดี มีเทคโนโลยีและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดหากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือให้นำไปจัดวางเป็นบทความเว็บไซต์หรือโบรชัวร์แจ้งได้เลยครับ